สอง
เจริญพร ญาติโยม อาตมาพระกวีวงศ์สุนทรวังโส ก็ได้เข้ามาร่วมโครงการบวชพระทุกเดือน กับโครงที่ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ ก็ต้องบอกกับญาติโยมว่าก่อนเข้ามานั้นกว่าจะตัดสินใจที่จะเข้ามาร่วมโครงการนั้น รู้สึกว่าลำบากใจมาก เพราะว่าเวลาไม่ค่อยมี แต่เมื่อได้เริ่มเข้ามาอยู่ที่โครงการนี้ได้เริ่มเข้ามาปรับตัวตั้งแต่ตอนนุ่งชุดขาว ก็รู้สึกประทับใจ วันแรกที่เข้ามาก็ประทับใจมาก นั่นก็คือได้รับการต้อนรับจากพระพี่เลี้ยงจากพระอาจารย์เป็นอย่างดี แล้วก็โครงการนี้ เมื่อวันที่บวชก็รู้สึกปลื้มเป็นอย่างมาก โครงการจัดได้ประทับใจทั้งโยมพ่อโยมแม่ก็ดีใจ ตัวของอาตมาเองก็รู้สึกปลื้มใจกับการบวชครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง ยิ่งตอนได้เข้ารับการอบรมอย่างเป็นทางการหลังจากที่ได้รับการบวชแล้ว พระอาจารย์ทุกๆท่านที่มาร่วมให้ความรู้ ให้ให้ความรู้สอนในเรื่องต่างๆนั้นก็ให้ความรู้ได้อย่างชัดเจนเข้าใจง่าย แล้วก็เราที่ไม่เคยรู้ก็ได้รู้ สิ่งไหนที่รู้อยู่แล้วก็ได้รู้เข้าใจมากยิ่งขึ้น โครงการบวชพระทุกเดือนนั้นใช้เวลาเพียง ยี่สิบเอ็ด วัน ผมไม่นึกเลยว่าจะได้รับความรู้ความเข้าใจมากขนาดนี้ เริ่มตั้งแต่การสอนให้เดิน สอนให้ไหว้ สอนให้กราบ สอนให้สวดมนต์ สอนให้นั่งสมาธิ ผมว่าไม่มีโครงการไหนที่จะดีเท่ากับโครงการบวชพระทุกเดือนของเขาแก้วเสด็จแห่งนี้นะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกๆท่านได้มาเข้าร่วมโครงการนี้ แล้วจะมีความประทับใจและปลื้มใจเหมือนอย่างผมครับ